มันออกนะ
กินแตงกวาไปแล้วแตงกวามันขึ้นคอ
โอเคโอเค เต็งจะเป็นคนใช้กระทะเลยเขาเป็นคนใช้กระทะ
ใช้เลย เราจะ
มาครับจังหวะนี้ผมคือเทพ แต่เขาจะวิ่งไปไล่ตบกับผีกันนะเต็งจะมา
ได้เอาชีวิตกลับมาด้วยนะ
ไม่รู้อะ
ไม่เคยมาวะที่นี่คือที่ไหนวะ
ที่ไหนวะเนี่ย โหด้านนอกห้องกว้างมากแถมเป็นหิมะเลยกูไม่ชอบหิมะไอ้เชี่ย
เดี๋ยวนะหิมะ
ใช่จำภาพจำปะภาพจำ
ภาพจำชิบหายโอ๊ยกดผิดอีกแล้ว โอ๊ย
เข้าไป
มีอันนี้อันเดียวนี่
อุ้ยติงตาดีจังอุ้ย ไม่พอใจเลยเปล่า
เปล่า
แต่เขานำให้ อุ้ยยังมี มี เขาจำได้ว่าไอเนี่ย อันนี้จุดไฟใช่ปะตีให้มันเกิดไฟปุ๊บเราเอาไฟไปยิงใส่บอร์ด ยิงใส่ผี
อุ้ยเต้งมันหลายหลายหลายตังขอ
โอ้ โลภเลยกู
เอากลับก่อนได้ปะ
ได้ได้ ไอเชี่ยมันเดินล่ากถอยหลังแล้วมันเร็วขนาดนี้เลย
เก่งมาก อันนี้ไปวางด้วยอุ้ย กูรู้แล้วตัวอะไร
เอาเลยปะ ตัวอะไร
เอ้ยไม่ได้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  รอก่อนไหม ไปเก็บ
อ่ะรอก่อน เราจะทดสอบทฤษฎีนั่นเหรอไอเพราะว่าตรงนี้มันมีสองอันไง
ทฤษฎีอะไร
ทฤษฎีที่ว่าถ้าตรงนี้ยังไม่เคลียร์ตรงนู้น
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ไม่จริงเลยเหรอ อันนี้ไม่ได้กวนตีน ไม่แหละ
เดินไปดิ
ตัวอะไรวะเต็ง ไม่มีอะไรเลย อืม เดี๋ยวเขาตีผีให้เต็งดัวป่ะ
ไอตัวนี้ตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ลองไปตีดูพอจะตีได้
มึงเอาชีวิตกลับมาด้วยแล้วถ้ากูฆ่าตายอะ ก้มหน้าแล้วตีได้ปะ
มึงไม่ตีเองเหรอว่ามึงตามกูมามึงอยากรู้ใช่ไหม
กูอยากรู้ว่ามึงจะรอดหรือเปล่า
ไม่เห็นมีเลย อ๋อมันเกิดใกล้ๆอ่ะเลยฟาดให้ แปลว่าผีตัวมีผีเด็ก
อ่ะแบบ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 
มันมาใกล้กู เดี๋ยวเขาตีดูป่ะ
อะดิอะดิอะดิ
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากู ใครบอกตีได้วะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมึงตีโดนกูไอ้เชี่ย
เป็นไอ้ กระทะอยู่โน่นน่ะฝากไปเก็บแล้วฟาดให้หน่อยดิ
ไหนกระทะอยู่ไหน
อยู่นู่นน่ะหลังนู่นน่ะที่มันหลังมันน่ะ
งั้นมึงก็ล่อมันมาเรื่อยๆดิ
เขาจุ๊กมาอยู่เต็ง
โอ๊ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
อ่ะ อยู่ห่างมันก่อนอยู่ห่างมันก่อนอยู่ห่างมันเลยอยู่ห่างมันเลยอยู่ห่างมันเลย
ตีโดนกู
อ่ะกูเอาตัวนี้ก็ได้อ่ะ We wish กันกันเกิด We wish กูติ้งมันเปลี่ยนเป้าวะมันเปลี่ยนเป้าวะมันเปลี่ยนเป้าวะ เต็งกูว่ามันซ้ำอ่ะใช่ปะ
กระทะหาย
เต็งก็
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เหรอ เอาปืนดีกว่ากูว่า
กระทะแม่งใช้ยากกูบอกแล้ว
กว่าเฮียปืนเถอะสัตว์
แหม
กลับละ ปืน